พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้เราจะพาไปชมบุญงานบวชของนายพฤกษ์เข็มโคตรหรือว่าพระเอ๋ จัดงานในวันที่ เก้า ถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นงานประเพณีงานบวชพื้นถิ่นของชาวบ้านบ้านขว้างใหญ่ จัดณวัดศรีสว่างตำบลมะบ้าอำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวเราไปชมบันทึกความทรงจำดีๆกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลืมห่วงเขาดอก แล้วบ่ อาย สารต่อค่ะอาจารย์เฮา หลงมักผัวเขาหลงมักผัวเขาไปแล้วกันจ้า แม่รับบ่ได้ รู้อาจจะ อายคงลืมสิน้อง สัญญาเขาดอกทิ้งคนรอ เตือนคงแก้วพอดอกร้ายพาใจกลางคืน คงแก้วพอ
ไปเศร้าได้จังได เป็นว่าเดินบางเป็นละว่า เดินนางตกมาสองระแมนพันหาพันหาพะโลกาใบวันมนุษย์เฮานอนละเป็นละบาสันบาสันว่าคือกี่เกาเดินโดยละเฉพาะแหลกเลืมแหลกเลือผู้อายุสังขารเป็นดีพอเป็นดีแม่เป็นตำนานธรรมะธรรมะก็เล่าเลยจะซ้ำมาฟังคำมโนธรรมคำเข้านานนั่นเด้อนั่นเด้อสองแต่กับพละละเอาเก่าสอนกะเลเกิดเด้อเป็นเลือดร้อนเลือดร้อนพื้นแผ่นโลกาผิดดีพอผิดกับพ้นธรรมดาธรรมดาต่างกันสมัยนี้ทำความดีพอไม่ได้พอไม่ได้ทำแต่ละความสัวตัวของเฮานอนละแม่นเกิดมือ อ่า บ้านใต้สาวบ้านใต้รัวเอาใส่กันผู้บ้านนั้นมักมึงหมอลำดังจังหวะกันละเป็นละมัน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 หอดแนวใส่พอให้เรื่องเหนือเรื่องใต้พี่น้ำใจเวียบพร้อมสมซื่นผู้ดีผู้น้อย
ที่มีจิตเป็นบุญใจเป็นกุศล
แล้วอย่าอ้วนเด้อ
ไม่ไม่อ้วน
ท่ายแบบไหน คือท่ายตลอดท่ายอย่าอ้วน
จะกินข้าวแล้วแกงสักจานข้าวสวยมีไหม
มีข้าวสวยไหมมีมี
เนี่ยราดแกงจืดก็จบ อร่อยแล้ว
ตักพักไปละตักพักไป สอนสามคนสี่คน
แม่เขา เขาเขาเย็นเป็น
ตึกตา โอ้หมอลำนโมดิ นอนอยู่ไหม มันหมอลำ
บักห้าอันอุ้ย
บอกแกงแดงน้ำขาดอยู่หัน
โอ้ยก็ของแมนบักแดงแดง แนวอันมันไล่ขาบักคุยตัว
รู้ว่าจะไปแล้ว
มันไล่ขาบักคุย แล้วน้ำนี่หน่อยละน้ำเปล่าน้ำเปล่าอยู่ทางไหนเราบ่กินน้ำเย็น แล้วก็ขวดน้ำใส่ขวดนึงซ้อนน้ำเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดจังซี่นำเด้อเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดจังใด
เนี่ย
เฮ็ดจังซี่สม
เออน่ะเขาถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยเออ
ถ่ายรูปคนกินข้าววันนี้นะ คนละสวนฝน เออม่วนใจม่วนใจได้ติ
นะครับ สำหรับญาติพี่น้องของเรา ที่ได้มาร่วมอนุโมทนา ในงานอุปสมบทจับคอยส่งไว้ มีสัปใดเฮาก็เฮ็ดไปตามกำลังศรัทธา นะครับมันจะบ่เป็นทุกข์ เพราะว่ามันอยู่กับจิตใจพี่น้องเฮา อยู่กับความเชื่อของพี่กับน้องเฮา บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ดี เพราะว่ามันอยู่กับความเชื่อของพี่กับน้องเฮานะครับฉะนั้นก็
ไปเลย ใส่ผ้าขวนไม่พอ เออละลายจังว่าต้มอยู่ต้มอยู่ใส่อยู่สิใส่อยู่
เทียน ดอกไม้เจ้าใส่พ่อแม่นบ่
อ่ะละครบเอาใส่เลย
ว่ามา
ย่างเขาไปเอาพัดเอานั่น
น้ำตาแม่ไหลอาบภาพสองแก้ม ใบหน้าแย้มแก้มยิ้มอิ่มสดใส ลูกชายแม่ ยกเป็นหนึ่งพระรัตนตรัย ขอถวายเป็นบุตรพุทธองค์ ญาติพานพันพันพายา ป่าประกาศให้โลกรู้คือพระสงฆ์ ผู้เผยแผ่โอวาทธรรมให้ดำรง ผู้ปักธงธรรมชัยปราบหมู่มารขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ได้เข้าสู่พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาคือ ขอขมากรรม บิดามารดาปู่ย่าตายาย สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุเร ปมาเทนะ ทว ระเย นะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัทเม พันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินท่าน ด้วยกาย วาจา ใจ ซึ่งต่อหน้า และรับหลัง โดยเจตนา และไม่ได้เจตนา รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี แกล้งทำก็ดี ไม่ได้แกล้งทำก็ดี ขอให้ท่าน บิดามารดา ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติ จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยเถิดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุสาธุ ยกขันไปให้แม่ แม่รับ เอาว่าตามเด้อผู้แม่เด้อข้างไฟแม่ท่านปู่ย่าตายายเลย กรรมใด ที่ลูก ได้กระทำไว้นั้น บิดามารดา ขออโหสิกรรมให้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นิพพานปัจจโยโหตุ อันหนึ่งแม้นว่า บิดามารดา เคยทำไว้กับลูก ขอให้ลูกมีใจกตัญญู รู้คุณ รู้อภัยให้กับบิดามารดา ปู่ย่าตายายด้วยเถิดสาธุ เอากราบหนึ่งครั้ง กราบลงละเออเอาหมูลงให้แม่สั่งสอนสักคนเอาว่าไปคุณยายพูดเอา เออ ไม่ง่ายมากที่ผมเอากันไกลมากเอาถาดมากพ่อใหญ่ เอาถาดมากพอเออเอามา ว่างไว้ตักหนึ่งว่างไว้ตักหน้าเออมาพ่อใหญ่ก่อนเอาพ่อใหญ่สง่าเออเออ เออ ยังผู้เดียวนี่ละพ่อใหญ่ง่าย ในตระกูลนี่ ยังผู้เดียวนี่ลูกเต้าลูกหลานได้อาศัยอยู่เนี่ยเอา ยังไม่ได้ก็ได้พื้นมานี่เล่า เอาจังไหนมันก็ต้องมาเนาะ เอามากับแม่เอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอาพ่อใหญ่บุญศรีเอามาพ่อใหญ่ปอเออมาทุกคนละเออ เออ
กับกาขอกราบเรียนเชิญญาติพี่น้องของเฮาวงสังคณญาติของพ่อนาคเฮา ช่วงนี้กำลังประกอบพิธีปลงผมนาคเนาะ มา เพื่อเป็นกุศล ผลบุญของเฮา ที่ได้กระทำร่วมกันนะครับ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่พี่น้องงานบวชงานอุปสมบท ถ้าว่าอีหลีเติบมันก็
เชิญนะครับเด้อ พี่น้องทุกคนล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลูกหลานมิตรสหายมาปลงผมนาคเพิ่นมาปลงผมนาค มามาเป็นพิธี เออบอกว่า เออ ตามตามไป เออ
อาหารบ่ครบ
เออเชิญนะครับเด้อเออ เออเอามาเร็วเร็ว เออ อ๋อ อะไรเขามี มาด่วนเลยบอกเลยมาด่วนเลย แล้วแล้ว ในช่วงนี้ก็ ยังอยู่ในพิธี ปลงผมนาคอยู่นะครับ ญาติมิตรสหายผู้ใดว่าท่านใด มาติดมาปลงผมนาคเชิญนะครับเด้อเชิญมาทางในพี่
ให้ถ่ายต่อเนี่ยเดี๋ยวพี่เข้าไปต่อ ถือนิ่งๆเนี้ย ดูตัวเลขแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายตัดยัง ตัดแล้ว ตัดแล้วเหรอ เออใบเด็ดต่อตาน่ะ
สิบเก้าครั้งสิบเก้าครั้ง สิบเก้าครั้ง เก้านะ เก้าเหรอ เดี๋ยวทำหน้าสวยๆทำหน้าสวยๆ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
พยายาม
เราได้ได้อีกหน่อย
อันอบต อันอันชื่อว่าน้อยอยู่ใส่ละคน
แฟงลงน้ำเลยเหรอ
ต้องไปกันดิ
โปรย โปรยน้ำทีเลย
ไปนั่งหนู
ไม่ไม่ตาย ไกลเลยนะเนี่ยไปลงทางไหนแล้วนี่นี่ไงผมไม่มีทางลงเว้ย
นั่นไง
มาแห่นินน้องแม่ทองพันชัง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชไป
ลูกหลาน ขอเป็นแห้ง ยังโค้งครอบครัวอยู่ของบ่าว วาสนาเอาส่วน ของเฮา สร้าง สร้าง นี่เลย อ เจริญเจริญเจริญ งามเนี่ย นี่เงินแต่เขาบังลังมาที่มาเด้อ
เรียบร้อย เออ
ลายเนี่ยอยู่ใต้บันไดนั่นน่ะ เจ้าจะได้ความ โอเคนะขอนี่ไปนั่งหาเลยเดี๋ยวเขาเอาไปให้ แม่ซื่อๆ แซ่บไว้ก่อน ใช่ล่ะ ลาเอาถุงใส่มา
อยู่เฉยก็เหงื่อแตกแล้ว เริ่มสายเริ่มร้อนแล้ว ร้อนยาวไปถึงสองสามทุ่มนั่นแหละตอนกลางคืนก็ไม่ร้อนนะ นี่ก็ยังร้อนมันอบ
เอาเอาเอาโอ้ยสิตก
ใส่จะเอาตัวขับขับ จังสิออกบ่ได้ก็จังสิได้เลย
ตัดนิ้วดิออกบ่ได้ก็ตัดนิ้วตัว
โอ้โหดเลย
ว่าแต่
โหดวะ
ว่าสิยืมใส่กับบ่กล้าหรอกนะ ยันนิ้วขาด
อยู่ไหนเฮกันหนอแฟนนาค
มีแต่เมียแฟนบ่มี
ว้า
ขับไปบอลเนี่ย
ก็ดีนะ เขาก็ใส่ให้มันตรง
สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ รบกวนเพื่อนๆที่ชมมาถึงจุดนี้ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องยายกะตาพาไป แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ